ครับสวัสดีครับสมาชิกทีเด็ดบิ๊กโจมทุกท่านประจำที่สองเดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับก่อนอื่นเลยมาดูสำหรับเกมเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับผมได้ฟันธงไปหนึ่งตัวนะครับเป็นคู่ระหว่างลิเวอร์พูลเจอกับลีดยูไนเต็ดนะครับผมได้ฟันธงให้ต่อลิเวอร์พูลไปในราคาหนึ่งลูกนะครับสรุปว่าตายนะครับคู่นี้จบเกมเสมอกันไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับส่วนบอลสดก็พลาดบวกต่อเนื่องสิบสี่วันติดๆไปเหมือนกันนะครับต้องขอไปกับสมาชิกในกลุ่มด้วยนะครับพลาดบวกต่อเนื่องสี่วันติดๆไปนะครับสำหรับบอลเต็งตามคลิปนะครับก่อนจะมาวิเคราะห์บอลนะครับอย่าลืมแอดไลน์มาที่ แอท ที ดี เก้าเก้า ด้วยนะครับย้ำอีกครั้งนะครับแอดไลน์มาที่ แอท ที ดี เก้าเก้า ด้วยนะครับสำหรับสายบอลไม่ควรพลาดนะครับในกลุ่ม วี ไอ พี ของผมจะมีทั้งบอลเต็งบอลสดและบอลสเต็ปเป็นแนวทางให้สมาชิกได้ลุ้นกันทุกวันนะครับมาดูสำหรับเกมคืนนี้หนึ่งคู่นะครับเป็นบอลกันโซเซราอิตาลีนะครับเป็นคู่ระหว่างกายารีเจอกับ เอซี มิลานนะครับกายารีอยู่อันดับที่สิบสี่ของลีกนะครับส่วนมิลานอยู่อันดับที่สองของลีกนะครับเกมคู่นี้จะเตะกันเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีตามเวลาประเทศไทยนะครับสถิติของคู่นี้ที่เจอกันมาในนัดล่าสุดปรากฏว่าเสมอกันไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับมาดูฟอร์มสามนัดล่าสุดที่ผ่านมาของทั้งสองทีมกันเลยนะครับ เจ้าบ้านอย่างกายารีสามนัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะหนึ่งนัดเสมอหนึ่งนัดและแพ้ไปหนึ่งนัดนะครับส่วนนัดล่าสุดบุกไปเอาชนะโตริโน่มาด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับฟอร์มรวมก็ดูพอใช้ได้นะครับส่วนทีมเยือนอย่างมิลานสามนัดล่าสุดที่ผ่านมาก็ชนะหนึ่งนัดเสมอหนึ่งนัดและแพ้ไปหนึ่งนัดเหมือนกันนะครับและนัดล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะเวโรนาไปด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์นะครับฟอร์มรวมก็ดูไม่แตกต่างกันเลยนะครับมาดูตัวผู้เล่นกันบ้างนะครับเจ้าบ้านอย่างกายารีจะไม่บบ สี่ สาม สาม นะครับตัวหลักๆก็จะมีกาเบรียลซัปป้า มิเชล เอนดารีและก็อันเดรเบโลตินะครับส่วนทีมเยือนอย่างมิลานจะไม่บบ สี่ ห้า หนึ่ง นะครับนำทัพมาโดยลูก้าโมริชคริสเตียนปูลิสิตและก็ราฟาเอลเลอานะครับสำหรับเกมคู่นี้เรทเปิดมาเป็นมิลานเปิดราคามาต่อหนึ่งลูกนะครับเป็นราคาวัดใจนะครับส่วนตัวผมผมชอบไปทางทีมเยือนอย่างมิลานมากกว่านะครับผมมองว่าเกมคู่นี้มิลานดูดีกว่าและมีโอกาสที่จะเอาชนะไปได้ไม่ยากนะครับเพราะฉะนั้นผมต้องให้ต่อ เอซี มิลานไปในราคาหนึ่งลูกนะครับยังมีครั้งนะครับฟันธงให้ต่อ เอซี มิลานไปในราคาหนึ่งลูกนะครับผมมองว่าอยู่ทีมเยือนน่าลุ้นกว่านะครับก่อนจะจากกันนะครับฝากกดติดตามและกด subscribe ให้ช่อง YouTube ทีเด็ดบิ๊กโจมและเพจทีเด็ดบิ๊กโจมให้ผมด้วยนะครับมีผลงานอยู่ทุกวันนะครับยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ